ซึ่งร้านนี้เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกทานหลักๆอยู่สองเมนู เมนูแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นรสตู้โหระพาที่มีให้เลือกทานทั้งเนื้อวัวและก็เนื้อหมูค่ะสำหรับขั้นตอนการทำก็จะต้องนำสมุนไพรและเครื่องเทศอย่างดีหลายชนิดจากเยาวราชมาอบเพื่อกระตุ้นกลิ่นค่ะก่อนจะนำไปต้มในน้ำเดือดๆจนกลิ่นของน้ำสมุนไพรและเครื่องเทศค่อยๆแตกออกมาเรื่อยๆน้ำซุปที่ได้ก็จะค่อยๆมีความเข้มข้นให้กลิ่นหอมได้รสหวานอยู่ในตัวค่ะนอกจากนี้นะคะความอร่อยเด็ดก็ยังอยู่ที่การปรุงรสกันแบบชามต่อชามใส่กันไม่ยั้งทั้งน้ำส้มสายชูพริกขั่วน้ำปลาน้ำตาลและน้ำดำหรือน้ำปรุงรสที่มีส่วนผสมของเครื่องสมุนไพรไทยหลายชนิดอย่างกระเทียมสดและข่ารวมถึงน้ำส้มสายชูและพริกขั่วตามด้วยผักชีตั้งโอและผักชีฝรั่งแล้วถึงจะลวกเส้นพร้อมใบโหระพาและหมูหรือว่าเนื้อหมักที่ต่างก็ต้องนำไปหมักด้วยไข่ไก่ข้ามคืนจนเนื้อนุ่มซะก่อนค่ะจากนั้นจึงราดด้วยน้ำซุปสูตรสมุนไพรเสิร์ฟพร้อมถั่วงอกและใบโหระพาสดแบบนี้ค่ะรสชาติของก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นรสตู้โหระพาชามนี้จึงจัดจ้านร้อนแรงหอมลึกเผ็ดนานจากฤทธิ์ของบรรดาเครื่องปรุงรสต่างๆโดยเฉพาะพริกขั่วที่พี่เล็กเขาเลือกใช้พริกยอดสนนำมาคั่วเองบดเองกับมือค่ะและหากใครชอบทานเนื้อวัวร้านนี้เขายังมีเนื้อเปื่อยสูตรพิเศษด้วยล่ะค่ะเป็นเนื้อที่ใช้แต่เนื้อน่องลายมีเอ็นแทรกนำไปต้มในน้ำเดือดก่อนหนึ่งชั่วโมงเพื่อไล่ไขมันออกไปแล้วถึงนำมาต้มจนเปื่อยอีกครั้งด้วยเครื่องเทศสูตรพิเศษของทางร้านค่ะต่อด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับโบราณที่มีสูตรการปรุงน้ำซุปไม่ต่างจากก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นรสตู้โหระพาค่ะจะต่างกันที่ปริมาณเครื่องเทศและสมุนไพรที่จะใช้น้อยกว่าในการต้มน้ำซุปจึงทำให้ได้น้ำซุปที่ใสกว่าและก็จะต่างกันที่บรรดาเครื่องปรุงรสที่มีทั้งถั่วคั่วที่คั่วเองบดเองน้ำมะนาวสดน้ำปลาน้ำตาลกุ้งแห้งหมูสับกระเทียมเจียวที่เขาจะเลือกใช้แต่กระเทียมกลีบเล็กเท่านั้นค่ะเพราะว่าให้กลิ่นที่หอมจัดจ้านกว่ากระเทียมกลีบใหญ่จากนั้นราดด้วยน้ำซุปเดือดจัดลงไปคลุกเคล้าจนเครื่องทั้งหมดเข้ากันแล้วจึงราดลงบนเส้นและผักที่ลวกไว้แล้วเพียงเท่านี้นะคะก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับแบบโบราณรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องค่ะแต่ถ้าใครไม่ทานรสจัดก็สามารถบอกพี่เล็กได้เลยค่ะเพราะว่าร้านนี้เขาใจดีจะลดนู่นเพิ่มนี่ก็ไม่มีปัญหาค่ะหรือใครจะทานแบบน้ำใสไม่สั่งต้มยำก็สั่งกันได้เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวรถตู้สมุนไพรไม่ต้องปรุงเลยอะค่ะ สั่งมาทานได้เลย ร้านอื่นมันไม่ได้มีเครื่องสมุนไพรเยอะขนาดนี้ค่ะ
เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวรถตู้สมุนไพรค่ะ ชอบลูกชิ้นแล้วก็ชอบน้ำซุปมัน ไม่เหมือนที่อื่น
ต้มยำโบราณครับ อร่อยมากครับ รสชาติมันเข้มข้นมากเลยครับ แล้วก็ พริก ที่เขาคั่วเองมันหอมมากครับ รสชาติเขาจัดจ้านได้ใจมากนะครับ
วันนี้อะค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวรถตู้อะค่ะ มันจะพอดีรสชาติมันจะพอดีค่ะ ไม่ต้องปรุงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกเลย ไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เผ็ดมาก น้ำซุปก็ใช้ได้นะคะ อันนี้มันก็จะรสชาติแบบกลมกล่อมกว่า ไม่ต้องปรุงเองใช่ไหมคะถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเราปรุงเองบางทีมันก็รสชาติมันจะไม่ได้แบบ ครบเครื่องแบบนี้อะค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งความอร่อยแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนจริง ๆ ค่ะ ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็สามารถแวะเวียนไปพิสูจน์ความอร่อยเด็ดของก๋วยเตี๋ยวรถตู้เมืองทองธานีกันได้เลยนะคะ
โอ้โห มีก๋วยเตี๋ยวรถตู้จริงๆด้วยนะฮะเหลือเชื่อจริงๆถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะไม่ได้ขายบนเอ่อรถตู้อีกต่อไปนะครับแต่ว่าก็ยังใช้ชื่อก๋วยเตี๋ยวรถตู้อยู่
อืม
ลูกค้าจะได้จำได้โอ้โห
ค่ะลองย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วสิคะเขาทำก๋วยเตี๋ยวกันบนรถตู้ก็นั่งซอยกันริมถนนมันบรรยากาศดีนะได้อารมณ์ดีเหมือนกันนะฮะ
อืม ได้อารมณ์ได้อารมณ์ได้อารมณ์
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ไม่ใช่น้ำซุปต้มกระดูกหมูต้มกระดูกอ่า
อืม อืม
แต่หอมเข้มอร่อยไม่แพ้กัน
อืมอยู่บนรถตู้ เขาว่าอร่อยอร่อยจริงหรือเปล่าต้องชิมนะพี่นะ
แล้วเดี๋ยวจะโจ๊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 ะ
ฮะ ครับครับ ทำไมครับ
จริงๆเขามีอีกหลายอย่างให้พอดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตะโบนตรงนี้ก่อน
อ้าวแล้วฮะ
นี่
มีไหม
ขนมเขาก็มีลูกชิ้นปิ้งไม่ไม่ก็มีต้มยำทั้งหมูทั้งเนื้อ
โอ้ ฮะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวซูกี้จองละ
โอ้
อันนี้ผักเยอะด้วย
อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวสุกี้ด้วยเหรอฮะ
เออ เออเออ
ได้ได้เดี๋ยวแต่เอาเป็นว่าผมขอขอชิมหน่อยนะฮะจะได้รู้ว่าอร่อยไหมนะ
จะชิม อ่ะ ค่ะ อืม
อร่อยครับเผ็ด
สำลักความอร่อย
เผ็ดไปหน่อยแต่อร่อยอร่อย
สำลักความอร่อยนะฮะ
ฮะ
ต้องบอกว่าติดตามเรื่องราว vip แบบนี้ได้ใหม่นะคะในวันจันทร์หน้านะคะสี่ทุ่มห้าสิบนาทีทาง Modern Nine ที วี วันนี้เราขอพักขอลาก่อนเพื่อให้คุณพอได้ชิมทุกอย่างนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้